ทีนี้มีอีกหนึ่งข้อสงสัยนะคะที่เขาตั้งข้อสังเกตกันก็คือโดรน MQ-9 Reaper ของสหรัฐที่เขาไปท้วงว่ารัสเซียยิงตกเนี่ยทำไมถึงบอกว่าเป็นโดรนสอดแนม มันมีมูลค่าแค่การเป็นโดรนสอดแนมจริงไหม ทำไมต้องออกมาทักท้วงวุ่นวายกันขนาดนี้ มาทำความรู้จักกับโดรนตัวนี้กันหน่อยนะคะ MQ-9 Reaper จริงๆต้องบอกว่าไม่ใช่โดรนสอดแนมทั่วไป แต่ถือเป็นสมบัติที่ล้ำค่าของกองทัพสหรัฐเลยค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าชื่อเดิมของมันเนี่ยคือ Predator B นะคะ ฉายาโดรนพิฆาต โดรนลำนี้มีมูลค่าสูงถึง สามสิบสอง ล้านดอลลาร์ ตีเป็นเงินไทยประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านบาท เพราะฉะนั้นจากข้อมูลแค่นี้เนี่ยต้องบอกว่าไม่แปลกใจแล้วที่สหรัฐจะไปพยายามเอาเรื่องรัสเซียที่ทำให้โดรนเขาตกลงมา เพราะมันมีมูลค่ามากจริงๆค่ะ
อืม
แต่ถ้ามาดูสมรรถนะเบื้องต้นของ MQ-9 Reaper นะคะ จะเห็นว่ามีรัศมีการบินเนี่ยมากกว่า หนึ่งพันแปดร้อย กิโลเมตร เพดานบินมากกว่า ห้าหมื่น ฟุต ความเร็วสูงสุดเนี่ย สี่ร้อยแปดสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงสามารถปฏิบัติการได้นานถึง
อืม
สิบสี่ ชั่วโมง และระยะปฏิบัติการที่ไกลที่สุดก็คือ
ค่ะ
หนึ่งพันแปดร้อย กิโลเมตรค่ะ แล้วถ้ามาดูนะคะ จะบอกว่า MQ-9 Reaper ที่สหรัฐอ้างว่าเป็นโดรนสอดแนมเนี่ยโอ้โหสามารถติดตั้งอาวุธได้เยอะมากนับเฉพาะแค่บนปีกเครื่องบินสองฝั่งติดตั้งได้ฝั่งละ
อือฮึ ค่ะ
สาม จุดรวมเป็น หกจุดค่ะ
โอ้โฮ
ยังสามารถติดตั้งขีปนาวุธจากอากาศสู่พื้นดินได้ แปด ลูก ติดตั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศประสิทธิภาพทำลายล้างสูงได้ สอง ลูก แล้วก็ติดตั้งระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ได้อีก สอง ลูกด้วย นี่คือประสิทธิภาพของโดรน เอ็ม คิว MQ-9 Reaper ที่สหรัฐบอกว่าเป็นแค่โดรนที่ส่งไปสอดแนม
เนี่ยแหละเขาก็เลยมองว่า เอ๊ะ ไม่น่าจะใช่แค่สอดแนมเฉยๆนะ เพราะถ้าหากว่าเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาจริงๆเนี่ย
ค่ะ
โดรนนี้ซึ่งเป็นโดรนที่เคยใช้สังหารนะคะ ผู้นำก่อนหน้านี้แล้วนะคะซึ่งเป็นอีกฝั่งหนึ่งของทางสหรัฐเนี่ย
อืม
เขาก็มองว่ามันน่าจะไม่ใช่ น่าจะเป็นการจงใจหรือเปล่านะคะนี่ก็รวบรวมให้คุณผู้ชมได้ฟังนะคะ
ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องของสหรัฐแล้วก็รัสเซีย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องจับตานะคะ ว่าสุดท้ายท้ายสุดเนี่ยสหรัฐกับรัสเซียจะมีการเผชิญหน้าที่ในลักษณะที่ยกระดับความ เอ่อ ร้อนแรงมากกว่านี้ได้หรือเปล่านะคะ